ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสวนมะระครับ ตรงนี้ก็ประมาณ 7 ไร่ครับ 7 ไร่ครับ ดูครับ สวยงามครับ ดูกันครับ กำลังโตเลยครับ ดูลูกครับ แต่ละลูก แป๊ว นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าครับ นี่ครับ กลับหน้ากล้องไม่ได้ครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ใครหิวบ้าง ใครหิวมั่ง โอเคครับ เยอะครับ ดูครับ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ เดี๋ยวจะหลงหาทางออกไม่ได้ รีบออกก่อนดีกว่า ครับ นี่ครับลูก ลูกนี้ สวยงามครับ อ๋อ นี่ช่อง ไปช่องนี้ได้ครับ โอเคครับ ดูลูกนี้ มันใหญ่มาก มันใหญ่มาก นะครับ ดูครับ โอเคนะครับ เอามาฝากแค่นี้นะครับ